ตีฮาแบรนด์เป็นกลุ่มที่ทำมาแล้ว 15 ปี ส่งเสริมชาวบ้านสร้างงานในพื้นที่
ที่นี่เราจะไม่มารวมกลุ่มกัน รับแล้วก็ไปแบ่ง และเราจะให้จัดอุปกรณ์เสร็จตัดเสร็จอะไรเรียบร้อย
โดยสินค้าทำมาเพื่อรองรับลูกค้าหลากหลายแบบ และใส่ของได้เยอะมาก
จุดเด่นพี่เน้นคุณภาพและการใช้งานสวยงาม แล้วก็เน้นคงทน
สินค้ามีมาตรฐานรับประกันเลยค่ะ
ถ้าใครสนใจจะสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทร 0980804140